ตู้ใหม่ที่เพิ่งเข้า ห้า สเต็ปกาชา Silver Campaign นั่นเองอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่าตู้นี้ตัวละครที่สำคัญมีตัวไหนบ้างนะ ก็เดี๋ยวผมเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ตัวแรกก็คือคิดนั่นเองกัปตันคิดนี่เลยกัปตันคิดนะ จริงๆก็มีแค่ตัวเดียวแหละ ส่วนไอเลลี่แก่นี่ถามว่า แต่ก่อนมันเก่ง แต่ว่าสมัยนี้รู้สึกจะไม่ค่อยน่าเล่นแล้วนะทำ sup ก็ไม่ค่อยโอเคเช่นกันเนาะทีนี้ถ้าตู้นี้ผมลุ้นตัวไหนลุ้นตัวเดียวเลยครับคิด โอเคนะ ส่วนตู้นี้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสุ่มแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรคุณจะได้ หนึ่งร้อย เศษ อันนี้คุ้มมากสำหรับใครที่อยากจะอัพเลเวลให้ หนึ่งร้อย ไวๆเนาะตู้นี้ดีแค่ สอง อย่างที่เหลือตัดสินใจเองนะ เอาละต่อมาเดี๋ยวผมจะคุยใน สอง เรื่องนะ หนึ่ง ตัวคิดเนี่ยน่าเล่นไหมใน rank สอง ตัวคิดเหมาะทำ sup ไหม เอาล่ะทีนี้เรามาอยู่กันในหน้า sup ก่อนนะ หน้านี้ผมเอาตัวละครผมให้ดูก่อน เอาเบื้องต้นเห็นไหมตัวละครของผมเน้นไปที่โซออนกับแกไลแต่ว่า sup ก็อย่างที่เห็นนะน่าจะกี่กี่ sup วะ สิบเอ็ดมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าไม่สิบเอ็ดก็สิบสามนี่แหละ ถ้าเวลเต็มร้อยหมดนะประมาณนี้แหละ คือผมเล่นไปเล่นแบบนี้เนาะแต่ ไอ ดี เก่าเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ ไอ ดี เก่าผมเล่นคิดนะ เพราะ ไอ ดี นั้นผมมีโซออนสีแดงไม่ครบ และแกนไลน์มันก็ไม่ครบด้วย ดังนั้นมันเลยจัด sup โซออนไม่ได้ แต่ ไอ ดี เนี้ยเล่นได้ก็เป็นอย่างที่เห็นเนาะตามนี้ ดังนั้นก็เป็นคำตอบเลยนะว่าคิดสมควรที่จะทำเป็น sup ไหมแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยตัวของมันเองอ่ะมันตัวเดียวมีห้า Defense พารามิเซีย กัปตัน โลกใหม่ รุ่นที่ชั่วร้ายที่สุด ตัวเดียวมันคุ้มอยู่แล้ว ก็ไม่ต่างกับรอบุก หรือว่าลูฟี่เนาะสามตัวนี้ควรที่จะมีไว้ ทีนี้เดี๋ยวผมบอกอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึง คิดเนี่ย จริงๆแต่ก่อนผมใส่แทนพ่อนะ แต่ทีเนี้ยพ่อมันเป็นแกลายไง ดังนั้นก็เลยเอาคิดออก แล้วก็เอาพ่อมาแทน แล้วก็ตอนนี้เอาให้ดูแกลายผมครบหก ถ้าเอาคิดมามันไม่ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็เลยนี่แหละต้องการจะบอกว่าใครตัวละครไม่ครบ ก็อาจจะต้องมีคิดไว้ แต่ทีนี้ผมครบแล้ว ผมเลยไม่มีอะไรที่เหลือแค่อัพเวลเท่านั้น โอเคนะ ตามนี้นะ ผมเลยไม่ใช้ ที่เหลือลองตัดสินใจดูเนาะ ต่อมาประการที่สองก็คือตัวคิดเนี่ยเหมาะสำหรับในการเล่นแรงไหม เอากันว่าตรงๆก่อนนะ สมัยก่อนผมเล่นคิดตอนมาใหม่ๆเนี่ย จริงๆเล่นได้นะ สมัยเนี้ยก็ยังเล่นได้ เอาล่ะ แล้วทีนี้ใครบ้างล่ะที่เหมาะจะเล่น ทีนี้ผมไปคำตอบเลยนะ หนึ่ง คือคนที่ไม่มี ex ไคโดหรือเซโต้ สองตัวเนี้ยถ้าคุณไม่มีอ่ะ คุณเล่นคิดได้เลย สมัยนี้ก็ยังเล่นได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าสมัยเนี้ย คิดสามารถสู้กับ ex ตัวไหนได้บ้าง ผมจะคุยแต่สายหมัดนะ สายวิ่งไม่เกี่ยว จริงๆสายวิ่งด้วยก็ได้แหละ สายวิ่งคิดไม่ชอบจริงๆเนี่ย ก็คือโอเด้ง โดนแบบทีสองทีคือตายเพราะแพ้เนาะ ต่อมาคือยามาโตะ สิ่งที่คิดเกลียดที่สุดเลยก็คือยามาโตะเวลา skill สองแล้วมันเด้งเลือดไง เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีผล เอาล่ะ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องสายหมัดบ้าง สายหมัดโรเจอร์ถามว่าคิดกลัวไหม ส่วนตัวผมเล่นคิดมาเลเวลร้อย เอาว่าไม่กลัวนะ สู้ได้ครับ สู้ได้ คิดกับโรเจอร์สู้ได้ครับ เนื่องจากว่า skill สองมันเด้งเลือดแล้วโรเจอร์ตีไม่เข้าวงเล็บนะต้องอยู่ในธงต่อมาก็คืออาคาอินุถามว่าคิดสู้อาคาอินุได้ไหมอาคาอินุพอ skill สองแล้วมันจะตีฟรีสามรอบเนาะแค่ skill สองของคิดอะมันก็สบายๆอยู่แล้วดังนั้นสู้ได้ครับแต่ที่เหลืออยู่ที่ฝีมือด้วยนะอันนี้ผมตอบยาก เพราะว่ามันจะโดนเผาแต่ทีเนี้ยกว่าอาคาอินุจะฆ่าคิดได้มันใช้เวลานานมากเอาง่ายว่าเจเล่อีกแบบนึงก็ได้ว่าอาคาอินุ skill สองอ่ะหมดเลยไม่เหลือเลยกว่าจะฆ่าคิดได้ ตามนี้นะครับ แต่ที่คิดเกลียดที่สุดก็จากที่เล่นตอนนี้ก็น่าจะเป็นลูฟี่นะเพราะโดนลูฟี่ชุดเดียวนอนครับโดนคิงคองกันแล้วก็นั่นแหละชุดรัวๆหมัดอะไม่รอดครับ ที่คิดเกลียดที่สุดคือลูฟี่แต่ถ้าหลบได้แล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าหลบคิงคองกันได้นะหมัดแรกอะ ตามนี้นะต่อมาก็คือแซงคูดจากที่ผมเล่นแซงแล้วสู้กับคิดมาถามว่าคิดสู้แซงได้ไหมส่วนตัวก็คือสู้ไม่ได้นะแต่ถามว่ากว่าคิดจะตายมันไม่ต่างกับอาคาอินุนั่นเองเออเอาง่ายๆว่ากว่าจะฆ่าได้มันใช้เวลานานเพราะฉะนั้นก็ patch นี้ก็ยังน่าเล่นนะสำหรับใครที่ ไม่มี ex เซโตหรือไคโด ดังนั้นถ้าถามว่าคิดน่าเล่นไหมก็เหตุผลบอกไปหมดแล้วที่เหลือลองตัดสินใจกันเองนะผมจะไม่ชี้เป้าแต่ถ้าถามผมผมจะมีไว้ใน ไอ ดี เพราะมันเป็นทั้งซับ เป็นทั้งตัวเล่นได้ด้วยสีแดงนะเนื่องจากว่า บางครั้งมันมีกิจกรรมสีแดงที่ต้องใช้โล่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่มีและหนวดดำผมก็ไม่มีด้วยดังนั้นใช้แทนหนวดดำได้นะ ที่เหลือเป็นคำตอบแล้วนะครับตามนี้ฮะ